อาณาจักร 7,000 ล้าน ทายาทซีพีรุ่นจิ๋วน้องนาตาชา ทายาทรุ่นจิ๋วตระกูลรวยที่สุดในไทย น้องนาตาชา ลูกสาวนาตาลีเจียรวนนท์ อาณาจักร 7,000 ล้านของตระกูลกลางทุ่งเขาใหญ่ น่ารักน่าเอ็นดูขึ้นทุกวันเลยสำหรับน้องนาตาชา ทายาทรุ่นจิ๋วซีพี ลูกสาวสุดที่รักของฟลุ๊กเกิกพล และนาตาลีเจียรวนนท์ ที่ตอนนี้อายุครบขวบเศษแล้ว พัฒนาการก็เติบโตสมวัยเป็นขวัญใจของพี่ๆแฟนคลับ โดยทุกวันพ่อฟลุ๊กแม่ลีก็จะคอยอัปเดตความน่ารักน่าเอ็นดูของลูกสาวให้ได้ติดตามกันตลอด ได้อวดความน่ารักของลูกสาวน้องนาตาชา ความขี้เล่นส่งรอยยิ้มหวานกับดวงตาแป๋วแหววที่ยิ่งเห็นยิ่งใจละลาย ทำเอาเหล่าพี่ๆแฟนคลับหลงรักแบบถอนตัวไม่ขึ้นแล้ว แห่คอมเมนต์กดไลค์กันไม่หยุด ลีนาตาลีเจียรวนนท์ ทายาทหมื่นล้านตระกูลซีพี ตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศ ภรรยาของฟลุ๊กเกิกพล หลังคบหาดูใจกันมาเกือบ10 ปี เป็นบุตรของดร.ประทีปเจียรวนนท์ ทายาทตระกูล เครือเจริญโภคภัณฑ์ หรือ CP ซึ่งเธอก็คือหลานสาวของเจ้าสัวธนิน เป็นสาวสวยทายาทหมื่นล้านของตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทยนั่นเอง โดยเธอมีคุณแม่เป็นชาวอเมริกัน เรียกได้ว่าวินาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักธนินเจียรวนนท์ หรือเจ้าสัวธนิน ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP อดีตประธานกรรมการ บมจ.เจริญโภคภัณฑ์อาหาร และมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศไทย จากการจัดอันดับของนิตยสารฟอร์บ โดยข้อมูลพฤษภาคมปี 2021 มีทรัพย์สิน 5.14 แสนล้านบาท ติดอันดับ 81 ของโลก สถาบันผู้นำ CP มีอาณาจักร 7,000 ล้าน กลางทุ่งใกล้เขาใหญ่ สมฐานะอภิมหาเศรษฐีระดับโลก รวยเบอร์หนึ่งเมืองไทย โดยครั้งหนึ่งรองผู้อำนวยการสถาบันผู้นำเครือเจริญโภคภัณฑ์นั้นได้กล่าวว่า งบลงทุนขณะนี้ 7,000 ล้านบาท พื้นที่สร้างอาคาร 145 ไร่ จากที่ดินทั้งหมด 440 ไร่ ตั้งที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา มี 5 อาคาร โดยอาคารหลัก อาคารฝึกอบรมมี 5 ชั้น ทรงคลาสสิกแบบยุโรป มีห้องพักกว่า 240 ห้อง โดยสถาบัน CP นั้นได้เปิดสอนหลักสูตรมาแล้วมากมาย ซึ่งบุคคลที่จะเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้ต้องเป็นพนักงานในเครือ CP ทั้งในและต่างประเทศเท่านั้น ส่วนจบแล้วก็จะนำความรู้ความสามารถไปพัฒนาองค์กรในเครือ CP ทั้งในและต่างประเทศต่อไป จุดเด่นของสถาบันแห่งนี้คือการพัฒนาหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรของเครือเอง เพื่อพัฒนาและสร้างผู้นำให้มีศักยภาพและความสามารถในการแข่งขันระดับโลก